สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะอ่านให้ฟังต่อไปนี้นะคะ ชื่อเรื่องคือ ลูกเจ้าพระยาที่ข้าเกลียด จะเป็นนิยายสั้นๆนะคะ ยาวแค่ 14 ตอนนะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะ ชื่อตอนที่ 1 เมียรัก ที่เรือนพระยาอินทับ คนร่างสูงวัย 24 ปีนั้นกำลังเหงื่อผุดตามผิวกายจนชื้นเปียก ด้วยว่าบทรักที่ดำเนินไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คุณอิน ลูกเจ้าพระยาปกครองหัวเมืองผู้บุญหนักศักย์ใหญ่ ไปราชการคราวนั้นก็ได้เมียมาจากบ้านนอกคอกนา ผู้ไม่เข้าตาเจ้าพระยาสักเท่าไหร่ ด้วยว่าหมายมาดจะให้แต่งกันกับคุณหนูทองหยิบที่มีอันจะกิน แต่คุณอินดันไปชอบเด็กหนุ่มคนโรงงานเผาถ่าน หน้าดำเหมือนแมวสีสวัสดขมุกขมอม แต่ถึงกระนั้นก็ถูกใจเสียจนรับเข้ามาในเมือง แล้วก็แต่งกันจนได้ ขมิ้นเป็นเด็กหนุ่มกำพร้าอายุเพียง 21 ทำงานโรงงานเผาถ่านกับลุงป้า คุณอินไปราชการก็ตกหลุมรักจนขอมาเป็นเมียที่แสนจะรักใคร่เอ็นดูเป็นที่สุด ที่เรือนคุณหนูทองหยิบ ข้าจะทำอย่างไรให้พี่อินมารักข้า เพราะไอ้ขมิ้นแท้ๆ มันสวยตรงไหน ลูกบ้านนอกไร้หัวนอนปลายเท้า คุณหนูทองหยิบบ่นออกมาแบบนั้น เอาอย่างนี้ไหมเจ้าคะ ว่าแล้วก็พากันไปขอพบเจ้าพระยาเพื่อเร่งแผนการใหญ่ 3 เดือนที่อยู่ด้วยกันด้วยความรัก จนมาถึงวันที่คุณอินจะต้องไปรบ ฉันจะรีบกลับมานะ ข้าจะรอท่านนะ อ้อมกอดที่แสนอบอุ่นของคนรักจะห่างกันไปใจก็แสนจะเป็นห่วง จึงฝากให้คนใช้คนสนิทที่เป็นดั่งสหาย ดูแลเมียรักเอาไว้ระหว่างตนไปต่างถิ่น อยู่กับเจ้าเข้มนะ ดูแลตัวเองให้ดี ฉันจะกลับมาให้เร็วที่สุด ดวงใจของฉัน พูดพลางก็จูบไซไปตามใบหน้าหวานและซอกคอขาวของขมิ้น กลุ่นกลิ่นที่หอมเท่าไหร่ก็ไม่พอ2 เดือนเลยผ่าน ขมิ้นเจ้าเป็นอะไร เหตุใดสำรอกเหมือนผิดสำแดงเช่นนี้ล่ะ ข้าจะไปตามหมอหลวงให้ ข้าเวียนหัว เมื่อไหร่คุณพี่จะกลับมา ข้าคิดถึง ทั้งร้องห่มร้องไห้ไม่สบายตัว ขมิ้นน้อยกำลังอ่อนแอทั้งกายและใจ เรือนใหญ่ที่ไร้สามีนั้นเหงาเสียยิ่งกว่าอะไรดี เข้มไปตามหมอหลวงมาตรวจรักษา ยาบำรุงแก้คลื่นเหียนก็ถูกสับเปลี่ยนเป็นยานอนหลับเสียนี่ เช้าวันรุ่ง ตายแล้ว บัดสีบัดเถลิง เจ้าเข้มกับขมิ้นนอนถอดเสื้อถอดผ้ากอดก่ายกันอยู่บนเรือนใหญ่ คนใช้เข้ามาพบก็ร้องแรกแหกกระเชิงไปทั่วทั้ง ยังเอาไปตีข่าวถึงเจ้าพระยา ให้เป็นเรื่องวุ่นวายกันไปใหญ่ ที่เรือนเล็ก ขมิ้นถูกให้ออกมาอยู่ที่เรือนเล็กจนได้ มีคนรับใช้เพียงคนเดียว ส่วนเจ้าเข้มนั้นก็ถูกสั่งขังรอชำระความ รอเจ้าอินกลับมาจะได้ชำระความให้สิ้นกล้าดีอย่างไรถึงกล้ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคา คำประกาศของเจ้าพระยานั้นดังไปทั่วคุ้ม ขมิ้นนั้นก็แพ้ท้องหนักทั้งหิวเปรี้ยวหิวหวานแต่ไม่มีผู้ใดทราบแน่ว่าขมิ้นนั้นเป็นอะไรทั้งไม่ให้หมอหลวงมาตรวจให้ด้วยว่ายังติดอาญาหาว่าเล่น ชู้สู่ชาย4 เดือนผันผ่านพระยาอินทับก็กลับเมืองและก็ได้ทราบข่าว ข้าไม่เชื่อหรอก จริงๆเจ้าค่ะเขาเห็นกันทั้งเรือน อินทับรีบเดินทางไปเรือนเล็กทันทีระหว่างนั้นเจ้าเข้มก็ถูกปล่อยตัวอนุญาตให้ไปหาขมิ้นพอดีจึงได้รีบไปดูแลเจ้านายตามคำฝากฝังของคุณอิน ขมิ้นเจ้าเป็นอย่างไร เหตุใดซูบผอมถึงเพียงนี้ล่ะ เข้มถาม ข้าคิดถึงคุณอินเหลือเกินเลยเข้มข้าคิดถึงจวนใจข้าจะขาดอยู่แล้ว คนร่างบางนั้นโผล่เข้ากอดเจ้าเข้มที่เพิ่งจะถูกปล่อยตัวออกมาจากที่คุมขังและระหว่างนั้นคุณอินก็มาถึงเรือนพอดี ไอ้เข้ม คุณอิน ตอนที่สอง ใจร้าย ขมิ้นหันไปเห็นอินทับก็ยิ้มอย่างดีใจเป็นที่สุด คุณอิน แต่คนร่างสูงนั้นตาแดงก่ำกัดฟันกรอดภาพบาดตาที่เขาเล่าลือนั้นมันเป็นเรื่องจริงสินะหัวใจเขาเจ็บเสียจนเข่าอ่อนไปหมด กลับมาแล้วหรือคนตัวบางนั้นถลาเข้าไปกอดอินทับขบกรามแน่นแล้วก็เอามือผลักออกอย่างคนโกรธจัด โอ๊ย ขมิ้นก็เซเล็กน้อยจากการผลักนั้นแม้จะไม่แรงสักเท่าไหร่แต่ก็บ่งบอกว่าเขานั้นตั้งใจผลัก ผัวไม่อยู่เพียง4 เดือนเจ้าก็เล่นชู้กับคนใช้เสียแล้วหรือ ท่านพี่ท่านพูดอะไร อย่ามาทำเสแสร้ง อินทับโมโหหนักจนตัวสั่นเผลอตะคอกขมิ้นอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนน้ำตาของเจ้าขมิ้นก็หล่นเผาะ ท่านเชื่อคนพวกนั้นหรอกหรือ เสียแรงข้าไว้ใจให้ดูแลเมียรัก พวกเจ้ากลับหักหลังข้า เอาไอ้เข้มไปโบย50 ทีข้าจะโบยมันด้วยมือของข้าเอง ไม่นะท่านเข้าใจผิดแล้วนะท่านพี่ ส่วนเจ้า ข้าจะกลับมาชำระความภายหลัง ว่าแล้วอินทับก็กลับเรือนใหญ่ของตนทันทีขมิ้นนั้นร้องไห้แทบจะเป็นลมแล้วก็วิ่งตามไปที่เรือนใหญ่ ที่เรือนใหญ่ของอินทะที่เรือนใหญ่คุณหนูทองหยิบทำขนมหวานมาต้อนรับการกลับมาของพระยาอินทับใส่พานจัดตกแต่งมาอย่างประณีต ท่านพี่อิน ข้าเอาขนมมาให้ท่านชิมขนมที่ท่านชอบ ข้ามีธุระต้องจัดการเอาไว้ก่อนเถิดทองหยิบ ท่านน่ะมาเหนื่อยๆไปราชการทหารดูซูบผอมไปมากข้าอยากให้ท่านได้กินของอร่อยนะ คุณอินท่านพี่อิน ขมิ้นก็ร้องเรียกขึ้นเรือนมา ทั้งยังร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมหยุด อินทับหันไปเห็นก็เดินไปรับขนมจากทองหยิบ แถมยกมือขึ้นไปลูบศีรษะนางอย่างเอ็นดู ขอบใจเจ้า ขมิ้นก็นั่งลงกับพื้น ท่านอย่าทำอะไรเข้มเลยนะข้าขอร้อง อินทับสังเกตว่าเมียตนนั้นใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่โคร่งก็ยิ่งหงุดหงิดคิดพานไปว่าเอาของเจ้าเข้มมาใส่ จะให้ข้าโบยเจ้าไปพร้อมกับมัน ดีไหมล่ะ ขมิ้นก็ร้องไห้จนตาบวมได้ฟังแบบนั้นก็เงยหน้ามองผู้เป็นสามีอย่างตัดพ้อและโกรธเป็นที่สุด เอาสิเอาเลย เอาให้สาแก่ใจท่านเลย ขมิ้น คุณอินตะคอกเสียงดัง ท่านไม่รักข้าแล้วสิท่านถึงไม่ฟังข้าเลย ทองหยิบก็ดูท่าทางคนสองคนทะเลาะกันก็ทำทีจะกลับเรือน ท่านพี่อิน ท่านให้อภัยเขาเถอะ มันอาจจะเป็นความพลาดพลั้งเพราะว่าความใกล้ชิด ท่านอย่าถือสาหาความเลยนะคะ ยิ่งฟังหูของคุณอินก็ยิ่งแดงด้วยความโกรธเข้าไปอีก เจ้ากลับเรือนเจ้าไปก่อนทองหยิบ เขาข่มความโกรธจนแทบจะเป็นบ้าทองหยิบกับคนของนางก็ลงเรือนไป พี่คิดจะฟังข้าบ้างหรือเปล่าท่านพี่อิน มีอะไรที่จะโป้ปดอีกล่ะ ท่านคิดว่าข้า ทำแบบนั้นจริงหรือ แล้วมันจริงหรือไม่ล่ะ เจ้ากล่าวออกมาพูดความจริงกับข้าสิ ข้าขอร้องท่านท่านอย่าทำร้ายเข้มเลยนะเขาดูแลข้าอย่างดี เข้มไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดหรอก ขมิ้นอธิบาย เพราะมันสินะเจ้าถึงได้วิ่งโร่มาถึงเรือนข้านี้ ว่าแล้วอินทับก็เดินไปหยิบหวายที่แขวนไว้แล้วก็เดินจ้ำลงเรือนไป ท่านพี่อย่านะ พอเขาจะไปตีเจ้าเข้มที่นั่งรอรับโทษอยู่หวายที่ฟาดลงไปขมิ้นก็เข้าไปขวางแล้วก็โดนเข้าไปที่ตัวของขมิ้นอินทับเห็นก็ตกใจ ขมิ้น หลังขมิ้นนั้นแดงขึ้นมาทันควันเข้มก็รีบเข้าไปประคองขมิ้นเจ้าทำอะไรเนี่ย ขมิ้นกัดฟันอดทนกับความรู้สึกเจ็บอินทับทิ้งหวายในมือแล้วก็รีบเข้าไปรื้อเสื้อของขมิ้นเพื่อดูรอยที่เขาตีทั้งมือก็สั่นระริกอย่างคนตกใจ ใครสั่งให้เจ้ามาขวางไหนมาให้ข้าดูหลังหน่อย อย่านะ ขมิ้นตาแดงอย่างคนสุดจะทน ข้าไม่รักท่านแล้ว ข้าไม่รักท่านแล้ว ว่าแล้วคนตัวบางก็หนีออกไปอินทับทำอะไรไม่ถูก จะรักกับไอ้เข้มงั้นหรือ ขมิ้นเจ้า